Take หนึ่ง
ครับพี่ Set นะครับ and action.
เอายังเอายัง
อ่า
โอเคก็เลย
ฮะ
นับด้วย
หนึ่งสองสามสี่
ตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อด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 ื้อตื้อเฮ้ตื้อตื้อเฮ้ตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อตื้อเฮ้ตื้อตื้อเฮ้ ไม่เบื่อได้ยังไง ในเวลาห่างไกลแบบนี้ ไม่มีเราชวนทะเลาะพูดคุยและสบตา เจ้าผิวปากจะทำเพลง ก็ไม่ให้เงาปากเลยนี่นา คงไม่ว่านะขอกดเบอร์เธอนิดนึง ก็ปากมันว่างเลยต้องโทรมาบอกคิดถึงกัน เธอก็คิดถึงฉัน ฉันแค่อยากให้รู้บ้างเธอ ก็ปากมันว่างมาเกินไปวันที่เราไม่เจอ ถ้าใครมาจ้อแจ๊เธอ เดี๋ยวจะพามายิ้มให้ใคร
ก็ปากมันว่าง
เลยต้องโทรมาบอกคิดถึงกัน ถ้าเธอก็คิดถึงฉัน ช่วยขยับให้รู้บ้างเถอะ กลัวปากมันว่างมาเกินไปวันที่เราไม่เจอ ถ้าใครมาจ้อแจ๊เธอ เดี๋ยวจะพามายิ้มให้ใคร เย้ อ๋อลืม